สำหรับคลิปนี้จะมาสอนวิธีการถักสลับสีแล้วก็เปลี่ยนสีไหมนะคะ ก่อนอื่นเราจะเริ่มถักสีเหลืองโดยด้านหลังก็เก็บสีเขียวไปด้วยนะคะ เราจะถักสีเหลืองไปทั้งหมดห้าหลัก เปลี่ยนสีไหมในหลักสุดท้ายเสมอคือหลักที่ห้า ถักมาสี่เปลี่ยนในหลักที่ห้าจะมีห่วงคาอยู่ในเข็มสองห่วงเกี่ยวสีอีกสีหนึ่งขึ้นมานะคะ เป็นสีเขียว จากนั้นเราก็ถักสีเขียวไปสี่หลักถักเก็บสีเหลืองด้านหลังไปด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถักหลักที่ห้า เหลือห่วงสองห่วงเกี่ยวอีกสีหนึ่งขึ้นมา แล้วก็ถักสีเหลืองไปจนสุดแถวห้าหลัก ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดใจคอมเมนต์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ